ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ย ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปแล้วนะครับ เราทุกคนก็รู้ดีว่ามันเก่งขึ้นทุกวันวันๆแต่เคยนึกกันไหมครับว่า ยิ่งมันฉลาดเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่แอบซ่อนอยู่ มันก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงพิมพ์เขียวด้านความปลอดภัย เอ ไอ ฉบับแรกของประเทศไทย ว่ามันจะช่วยนำทางเราไปสู่อนาคต ที่ใช้ เอ ไอ ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยได้ยังไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เอ ไอ มันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ย โอ้โห คือโอกาสมหาศาลเลย ทั้งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งของเหรียญ มันก็คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกว่าเดิมมากๆ ชนิดที่ว่าการป้องกันทางไซเบอร์แบบที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย อาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็ได้ คำถามก็คือ แล้วทำไมการป้องกันแบบเดิมๆ ถึงไม่พอ คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะ การโจมตีไซเบอร์แบบเก่าๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับการพยายามงัดแงะประตูบ้านใช่ไหมครับ แต่การโจมตี เอ ไอ มันล้ำกว่านั้นเยอะ มันเหมือนกับการล้างสมอง หรือเข้าไปควบคุมความคิดของคนในบ้านโดยตรงเลย เพราะว่าเป้าหมายของผู้โจมตีไม่ใช่ประตู ไม่ใช่กำแพง แต่เป็นสมองของ เอ ไอ นั่นเองครับ หนึ่งในวิธีโจมตีที่น่ากลัวมากๆ เขาเรียกว่าการวางยาข้อมูลหรือ data poisoning ครับ ชื่ออาจจะฟังดูเหมือนในหนังเลย แต่มันคือการแอบเอาข้อมูลผิดๆ ข้อมูลที่เป็นพิษเนี่ย ไปปะปนกับข้อมูลดีๆ ที่เราใช้สอน เอ ไอ ตั้งแต่ตอนที่มันยังเรียนรู้ เหมือนกับเราแอบใส่ยาพิษลงไปในอาหารที่ใช้เลี้ยงเด็กนั่นแหละครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ผลก็คือ เอ ไอ มันจะเติบโตขึ้นมาพร้อมกับตรรกะที่ผิดเพี้ยนฝังอยู่ข้างใน เหมือนมีประตูหลังหรือ backdoor ซ่อนอยู่ในสมองของมันเลยครับ พอเจอเงื่อนไขบางอย่างที่แฮกเกอร์วางเอาไว้ปุ๊บ เอ ไอ ก็จะตัดสินใจผิดพลาด ทำงานเพี้ยนไปในทันที นี่คือการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบจากข้างในแบบเนียนๆเลย อีกรูปแบบหนึ่งที่มาแรงมากๆ พร้อมๆ กับพวก generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT ก็คือการฉีด prompt หรือ prompt injection ครับ อันนี้มันเป็นเหมือนศิลปะการใช้คำพูดที่ฉลาดแกมโกง เพื่อหลอกล่อให้ เอ ไอ สับสน แล้วก็แหกกฎความปลอดภัยที่ตัวเองถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ สุดท้ายก็ยอมทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ซึ่งการโจมตีแบบนี้อันตรายมากๆ นะครับ มันเปลี่ยนผู้ช่วยอัจฉริยะให้กลายเป็นเครื่องมือทำลายล้างได้เลย ตั้งแต่การหลอกให้มันคายข้อมูลความลับของบริษัทออกมา ไปจนถึงการสร้างคอนเทนต์แย่ๆ หรือที่เลวร้ายที่สุดคือ สั่งให้มันไปควบคุมระบบอื่นที่เชื่อมต่ออยู่ ให้ทำงานผิดพลาด โอ้โห ความเสียหายอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้พอมาดูภาพรวมในตารางนี้ จะเห็นชัดเลยครับว่า การโจมตีแต่ละแบบเนี่ยมันมีเป้าหมายไม่เหมือนกันเลย อย่าง data poisoning ที่คุยกันไปเมื่อกี้ มันพุ่งเป้าไปที่ตัว I หรือ integrity ก็คือความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูลโดยตรง ส่วนการสกัดโมเดลหรือ model extraction เนี่ย อันนี้กระทบตัว C หรือ confidentiality หรือความลับของข้อมูลรั่วไหลเต็มๆ แล้วดูอย่าง prompt injection สิครับ โดนไปเลยทั้ง C ทั้ง I คือทั้งความลับอาจจะหลุด แล้วก็ยังทำให้ เอ ไอ ทำงานเพี้ยนๆได้อีกด้วย มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า ภัยจาก เอ ไอ นี่มันมาได้ทุกทิศทุกทางจริง ๆ เอาละครับ เมื่อเราเห็นปัญหาแล้วมาดูทางออกกันบ้างดีกว่า โชคดีที่ประเทศไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ล่าสุดได้มีการออกมาตรการมารับมือเรื่องนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือ แนวปฏิบัติการใช้ เอ ไอ อย่างมั่นคงปลอดภัย ซึ่งจัดทำโดยสกมช หรือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินั่นเองครับ เป้าหมายหลักๆ ของแนวปฏิบัตินี้ก็คือการสร้างกรอบป้องกัน เอ ไอ ที่แข็งแกร่งให้กับประเทศไทยครับ ไล่ตั้งแต่การสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนเข้าใจถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ไปจนถึงการส่งเสริมหลักการที่สำคัญมากๆ อย่าง Secure by Design หรือการออกแบบที่ปลอดภัยตั้งแต่ต้น แถมยังให้แนวทางที่จับต้องได้จริง สอดคล้องกับกฎหมายบ้านเราอย่าง พี ดี พี เอ แล้วก็พรบไซเบอร์ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของเราให้ทัดเทียมนานาชาติเลย จุดที่น่าสนใจมากของแนวทางนี้ก็คือ เขาใช้หลักการมองตามความเสี่ยงครับ คือไม่ได้มองว่า เอ ไอ ทุกตัวอันตรายเท่ากันหมด แต่จะแบ่ง เอ ไอ ออกเป็น สี่ ระดับความเสี่ยง ไล่ตั้งแต่ระดับยอมรับไม่ได้ อย่างพวก เอ ไอ ที่คุกคามสิทธิมนุษยชน อันนี้คือห้ามใช้เด็ดขาดเลย ไปจนถึงระดับความเสี่ยงสูง จำกัด และน้อยที่สุด ซึ่งแต่ละระดับก็จะมีมาตรการควบคุมที่เข้มงวดต่างกันไปทำให้เราจัดการความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะสร้าง เอ ไอ ที่ปลอดภัยขึ้นมาได้ยังไง คำตอบก็อยู่ในกรอบการทำงานที่เรียกว่า วงจรชีวิต เอ ไอ ที่มั่นคงปลอดภัย หรือ Secure เอ ไอ Life Cycle ครับ มันคือแผนที่ที่จะช่วยให้เราฝังเรื่องความปลอดภัยเข้าไปในทุกๆ ขั้นตอนของการพัฒนา เอ ไอ เลย ไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วค่อยมาหาทางป้องกันทีหลัง ซึ่งกรอบการทำงานนี้มันจะครอบคลุมตั้งแต่สเต็ปแรกสุดเลยครับ คือตั้งแต่ตอนเป็นแค่ไอเดีย เป็นแนวคิด แล้วก็ไปต่อที่การออกแบบ การพัฒนา การทดสอบ การนำไปใช้จริง การดูแลรักษาระหว่างใช้งาน ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการทำลายทิ้งเมื่อเลิกใช้แล้ว หัวใจสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือ ความปลอดภัย มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบกันไปนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของ เอ ไอ เลย เรามักจะได้ยินคำเท่ๆคำนี้บ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ออกแบบอย่างมั่นคงปลอดภัย หรือ Secure by Design แต่เคยสงสัยไหมครับว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ ในขั้นตอนการออกแบบเนี่ย เราต้องคิดแบบโจรเลย คือต้องคิดล่วงหน้าไปก่อนเลยว่า ระบบของเราเนี่ยมันจะถูกโจมตีด้วยวิธีไหนได้บ้าง แล้วก็ออกแบบสถาปัตยกรรมของระบบให้มันแข็งแกร่งพอที่จะรับมือได้ พร้อมกันนั้นก็ต้องวางกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเรื่องการจัดการข้อมูล และความเป็นส่วนตัวตั้งแต่แรกเริ่มเลย พูดง่าย ๆ ก็คือ เราต้องพยายามอุดรูรั่วทั้งหมดให้ได้ก่อนที่บ้านจะสร้างเสร็จนั่นเองครับ แต่การมีเทคโนโลยีที่ดี การออกแบบที่ยอดเยี่ยมอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอครับ ประเด็นสำคัญสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการกำกับดูแล เพราะเอาเข้าจริงแล้ว ความปลอดภัยของ เอ ไอ เนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่าย ไอ ที หรือทีม Security แค่ฝ่ายเดียว แต่มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนในองค์กรเลย ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงในห้องประชุมที่ต้องกำหนดนโยบาย ไปจนถึงพนักงานทุกคนที่เป็นผู้ใช้งานระบบ ทุกคนเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะมาประกอบกันเป็นวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยที่แข็งแกร่งให้กับองค์กรครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนไปอีก ลองดูตารางนี้กันครับ เขาแบ่งบทบาทความรับผิดชอบไว้ชัดเจนเลย อย่างผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีหน้าที่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ อนุมัตินโยบาย เป็นคนรับผิดชอบสูงสุด หรือที่เรียกว่า accountable ส่วนทีม Data Science ที่เป็นคนสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา ก็คือคนลงมือทำหรือ responsible ขณะที่ทีม Security ก็จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ ส่วนผู้ใช้งานปลายทางก็มีส่วนสำคัญนะครับ คือต้อง responsible หรือรับผิดชอบในการใช้งานระบบให้ถูกต้องตามนโยบาย จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งเลยจริง ๆ มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้เรามีพิมพ์เขียวอยู่ในมือแล้ว เรามีแผนที่นำทางแล้ว แต่คำถามคือ ประเทศไทยพร้อมสำหรับอนาคต เอ ไอ ที่ปลอดภัยแล้วหรือยัง นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่ทุกภาคส่วนต้องมาร่วมมือกันครับ เพื่อให้อนาคตดิจิทัลของประเทศไทยเรา สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง